สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาเปลี่ยนซีลโช้คไอตัวมอไซค์ไฟฟ้า AJ นะครับผมก็ซีลโช้ค เป็นก็คล้ายๆมอไซค์นะครับผมน่าจะเป็นเบอร์ 31 43 นะครับ เดี๋ยวเราต้องมาถอดดูกันว่ามันเบอร์นี้จริงหรือเปล่าครับ AJ ก็หน้าตาลักษณะแบบนี้นะครับเผื่อ ใครมีรถรุ่นนี้นะครับผมนี่รถไฟฟ้า อันนี้ก็ไปวิ่ง ไรเดอร์นะครับวิ่งแก๊ปนะครับ ดังดีซะด้วยสัญญาณกันขโมย ด้านบนก็จะเป็นเบอร์ 14 แต่ว่ามีน็อตตัวเดียวนะครับ ใช้น็อตบังคับตัวเดียว ก็ดึงออกมาเลยนะครับ เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นหกเหลี่ยมนะครับผม น่าจะเป็นเบอร์ 14 มิลนะครับ ส่วนด้านใต้ก็ เป็นแบบเวฟนะครับผมเป็นเกลียว 12 มิลนะครับผมนี่ เดี๋ยวเรามาถอดดูหน้าตาซีลโช้คนะครับว่ามัน เป็นเบอร์อะไรนะครับ เทียบมอไซค์ได้หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวมาถอดดูกัน ส่วนโช้คพวกนี้จะไม่นิ่มนะครับเพราะว่าลักษณะองศามันไม่ได้นะครับ มันแอนไปด้านหน้าเกินไปนะครับประกอบกับ โช้คน่าจะผลิตอยู่ที่ประเทศจีนนะครับผม มีความ แข็งกระด้างไม่นิ่มนวลเท่าไหร่นะครับผม สำหรับยี่ห้อ AJ นี้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาถอดหัวถอดก้นดูนะครับ ดูเบอร์ซีลโช้คนะครับผม โอเคสปริงโช้ค ก็ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่นี่ก็ไม่ดีนะครับแข็งนะครับ ก็เป็นโช้คมอไซค์นั่นแหละครับ ซีลโช้คเนี่ยก็ใส่กับพวก MSX นะครับ นี่ผมวัดดูแล้วนะครับ31 43 มิลนะครับผม เป็นแกนเดียวกันกับเจ้าพวก MSX นะครับ แกนด้านในก็เป็นลักษณะแบบมอไซค์นะครับ นี่ก็เป็นแกนโช้คมัน ถอดออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้บางๆนะครับผม บางกว่ามอไซค์มากนะครับผม เพราะว่าวัสดุไม่ค่อยดีนะครับตัวนี้ก็บางนะครับอลูมิเนียม แต่รถก็ราคาแพงอยู่นะครับ หลายหมื่นอยู่ นี่ของ MSX พอดีเลยนะครับ เอาซีลเก่ามันลองตีลง โอเคครับใส่ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ซีลกันฝุ่นก็ใส่เรียบร้อย เดี๋ยวมาประกอบเติมน้ำมันกันนะครับคราวนี้ เดี๋ยวเราโยกดูนะครับว่ามันนิ่ม นิ่มมากนิ่มน้อยเท่าไหร่นะครับ น่าจะพอดีนะครับผม ระดับการเด้งจะอยู่ตรงนี้นะครับผม ครับเดี๋ยวเรามาประกอบใส่รถแล้วก็โยกรถดูนะครับ ว่ามัน จะ โอเคหรือเปล่านะครับผม ไอ้เจ้าตัวนี้ก็สัญญาณกันขโมยก็ ร้องอยู่ตลอดเวลานะครับเวลา ไปจับรถมัน